โอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาเทสธนูนะครับร้อยยี่สิบห้าเซนนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่ง บอกว่าอยากได้แบบฟ้าผ่าฟ้าผ่านะครับ ก็คือ อ่าอันนี้ผมจะทำเป็นแบบประเภทฟ้าผ่านะครับ เป็นร้อยยี่สิบห้าเซนนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะไปวิ่งว่าวต่อนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับโอ้โห หมุนจนเกลียวมันถึงอันนี้แล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ สนามเดอะลิงนะครับ